ครับท่านผู้ชมครับนี่คือนะครับ นวัตกรรมใหม่นะครับ ย้อนยุคนะครับบั้งข้าวหลามนะครับ ที่นี่นะครับภูผาเมยนะครับบ้านนาโดตำบลนาโศกอำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารสูตรบั้งข้าวหลามนะครับ ได้มาจากอุบลนะครับ ของแท้นะครับ สูตร สูตรอร่อยนะครับ สูตรเด็ดนะครับ มาจากอุบลนะครับ เมืองอุบลนะครับ คนโก้ นะครับ วันนี้จะมาสอบถามนะครับเคล็ดลับในการทำบั้งข้าวหลามนะครับ ข้าวหลามเมืองอุบลนะครับ สูตรเด็ดรสเด็ดนะครับ ขอสูตรนะครับ คุณลุงชื่ออะไรครับ
ชื่อพ่อใหญ่อ้วนครับ
พ่อยายอ้วนนะครับ มาจากอำเภอ
วารินครับ
อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีเดินทางมาไกลมากนะครับร้อยกว่ากิโลนะครับ ถึงมุกดาหารนะครับ มาทำโรงทานนะครับ ข้าวหลามนะครับ
สูตรมันก็ไม่ยากครับ
ครับสูตรครับสูตรครับ
มันเอา ข้าวข้าวข้าวเหนียวมาไว้ก็ ทำกะทิ
ครับใส่กะทิ
แล้วใส่ใส่เกียร์ใส่
กะทิกะทิสดหรือกะทิกล่องครับ
กะทิสดครับ
กะทิสดๆนะครับ รสชาติอร่อย ครับ
เอาข้าวใส่ให้เต็มให้ให้เต็มปากมันหน่อยนึง
อ๋อครับ
ก็เอาน้ำกะทิใส่ให้เต็มเต็มเม็ดข้าวครับ
ครับ ครับใส่กะทิ ข้าวต้องเป็นข้าวใหม่ใช่ไหมครับ
ข้าวใหม่ครับ
ข้าวใหม่ๆนะครับ โอเคแล้วแล้วกระบอกไม้ไผ่นะครับ ต้องใช้กระบอกยังไงครับ
ก็บอกไม้ไผ่อ่อนๆครับ
อ่อนๆเป็นไม้ไผ่หรือหรือไม้อะไรก็ได้
ไม้ ไม้ไผ่บ้านก็ได้ไม้ไผ่ป่าก็ได้ครับ
อ๋อต้องเป็นไม้ไผ่ที่ที่มีเยื่อนะครับ ไม้ไผ่ที่มีเยื่อ
ที่มี
แล้วก็
ครับผม
ต้องใช้ไม้ไผ่ที่ยังอ่อนนะครับ ถ้าแก่จัดมันจะเยื่อมันจะไม่
ไม่มีครับไม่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 ติดครับ
ไม่ติดเนาะไม่มีเยื่อ ครับ มันครับเราทำทำบั้งข้าวหลามหรือข้าวหลาม
ก็เอามาเผาย่างอย่างนี้นะครับ
ครับต้องต้องอาศัยนะครับลำไม้ไผ่ ที่ที่ไม่แก่จัดนะครับ นี่คือนะครับ การทำบั้งข้าวหลามสูตรเด็ดนะครับ เมืองวารินนะครับ สูตรเด็ดนะครับ แล้วทำยังไงถึงถึงไม่ให้มันติดนะครับ คืออ่าเวลาเราแกะนะครับ
ต้องให้มันเย็นก่อนครับ
อ๋อให้เย็นก่อนทิ้งให้
ครับผม
ให้มันเย็นนะครับ ไม่ให้มันร้อนนะครับ คือให้ให้มัน
ถ้ามันร้อนมันมันมันจะติด
อ๋อสูตร
มันจะไม่ติดเกียร์ครับ
ครับครับมันต้อง มีเคล็ดลับนะครับ ถ้า ร้อนๆนะครับ ถ้าเรารีบผ่านะครับ หรือว่ารีบปอกนะครับ มันจะ ไม่ได้เยื่อนะครับ นี่คือนะครับเคล็ดลับ ใส่เตยหอมไหมครับ
ไม่ใส่ครับ
ไม่สูตรนี้ไม่ใส่เตยหอมนะครับ
แล้วแต่คนชอบเขาคนชอบเขาใส่ครับ
ครับ สูตรลุงอ้วน นะครับ สูตรลุงอ้วนเมืองวารินนะครับ ไม่ใส่ ใบเตยนะครับ นี่คือสูตรสูตรเด็ดสูตร
ถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลมากหน่อยครับ
อ๋อครับต้องมีใส่น้ำตาล นะครับ เพิ่มรสชาตินะครับ
ครับใครชอบนัวก็ใส่เกียร์เอาครับ
ใส่เกลือนะครับ เกลือแล้วก็น้ำตาลนิดๆนะครับ แล้วก็กะทินะครับ แค่นี้นะครับ สูตรของลุงอ้วนนะครับ จากวารินชำราบ ท่านผู้ชมนะครับ ลองนะครับ ไปทำดูนะครับ สูตร